ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยผมยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน One Piece Card Game อีกหนึ่งครั้งนะอยู่กับพวกเรา PNP จินนั่นเองนะครับผม สำหรับครั้งนี้ฮะเราอยู่กันที่ร้าน Merlin Board Game and Cafe นะผมเป็นการแข่ง on Discord นะครับผม ก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างนะครับผมทางฝั่งของคุณโอไมกอฟนะผมไม deck สีดำฮะ lucci นั่นเองนะผมสาย CP9 นะครับผม แล้วก็ทางฝั่งของน้องแบงค์นะผมมาเป็น deck Whitebeard นะผมสีแดงรวนนั่นเองนะฮะ ทางฝั่งของคุณโอไมกอฟนี่โอ้โห leader นี่ PA สวยสดงดงามมาเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะเพราะว่า ทางฝั่งของ lucci นี่ก็ถือว่าเป็น deck ใหม่นะครับผม ทีม leader มาใน op03 ฮะตัวไส้ที่เป็น CP9 เองก็มาใน op03 ด้วยเช่นกัน นะครับผม และทางฝั่งของคุณโอไมกอฟนะผมได้หนึ่งเป็นสแปนดัมนะเปิด top 3ใบฮะหยิบเอา CP9 หนึ่งใบขึ้นมือฮะที่ไม่ใช่สแปนดัมนั่นเอง นะครับผม มาดูกันทั้งจังหวะนี้ฮะ มีทั้งคาลิฟ่านะครับผม มีใบระเบิด stage ด้วยนะฮะ เราเป็นคาลิฟ่าขึ้นมือนะครับผมแล้วผ่าน turn เลยฮะเข้า turn ทางฝั่งของน้องแบงค์นะครับผม ก็ มี2ดง active นะสำหรับน้องแบงค์ครับผม แล้วผ่าน turn เลยฮะไม่มีโมวี่ดิครับผม โอ้โห น่าเสียดายนะฮะไม่ on curve เท่าไหร่นะสำหรับมือนะครับผม และโอ้โหแต่คุณโอไมกอฟฮะ curve 3ก็ไม่มีเหมือนกันนะยัด3ดงครับผมให้กับ leader ฮะตีไป 8,000 ครับผม ทางฝั่งน้องแบงค์ก็ take ไปเลยฮะ แล้ว ทำท่าเหมือนมี trigger นะผมแต่ไม่มีนะฮะเข้า turn ของน้องแบงค์ครับผม จังหวะที่สีดง active นะครับผม เอา leader หวดก่อนฮะ 6,000 ครับผม ขอเคาน์เตอร์ 2,000 ฮะ ให้มาเป็นคาลิฟ่าที่เสิร์ชขึ้นมาเลยฮะ ก็ไม่เก็บข้อมูลไว้นานนะฮะสำหรับคุณโอไมกอฟครับผม และลาย4มาเป็นแอดมอสครับผมวันนี้ลา power 4,000นะผ่าน turn ฮะ life ตอนนี้ เหลือ3แล้วนะสำหรับคุณน้องแบงค์ครับผมเพราะว่าเจ็บทุก turn แล้วก็โดนตีไป1ครั้งฮะเต็มๆฮะแล้ว คุณโอไมกอฟฮะไล่4มาเป็นไอดอครับผม เปิด top 5ใบฮะหยิบเอาไซเฟอร์โพ1ใบที่ มี cost 5หรือต่ำกว่า1ใบขึ้นมือขออภัยฮะลงสนามได้ครับผมแล้วลงมาเป็นจาบาฮะเวลา แล้วก็ได้1ครับผมมาเป็นสแปนดัมครับผมเปิด top 3ใบฮะหยิบเอาสิบพนหนึ่งใบขึ้นมือครับผม หยิบเป็นคาคูฮะ เมื่อกี้ก็หยิบตัวเองไม่ได้นะผม ก็ถือว่าเล่นสแปนดัม2ใบนี่โม่รัวเลยฮะสำหรับคุณโอไมกอฟครับผม แต่เล่นเอฟเฟกของ rob lucci หรือว่าคาคูนี่ไม่น่ามีปัญหาแน่นอนฮะ มาดูทางฝั่งของน้องแบงค์กันบ้างครับผม ตอนนี้ก็ขาบุกก็ถือว่าพร้อมพอสมควรนะมีแอดมอสนะครับผม น่าจะตีหนักๆได้อยู่นะฮะ ถ้าตี 7,000 นี่ก็ ขอมือได้ประมาณหนึ่งนะเพราะทางฝั่งของคุณโอไมกอฟนี่ไม่ได้เปิดด้งทิ้งไว้นะครับผม และแต่ไม่ติดโต้งนะฮะฟาดไปสดๆเนี่ยนะ6,000ครับผมถ้าฝั่งคุณโอ้ไมกอฟก็ take ไปเลยครับผมและตอนนี้3-4แล้วครับผม แล้วก็เอา leader ตีไปครับผม6,000ฮะขอเคาน์เตอร์2,000ครับผม ฝั่งคุณโอ้ไมกอฟให้มือมา2ใบเลยฮะไม่มีเคาน์เตอร์2,000นะครับผม เอาละฮะด้วยความที่ CP9 นี่เคาน์เตอร์2,000ก็มีแค่คาลิฟ่าใบเดียวนะครับผม และไล่5มาครับผมเป็นเมาโก้ของ OP03 นะผม KO เอา ส่วนของสแปนด้าเป็น1ใบนะครับผมเพราะว่าด้วยเอฟเฟกต์ของเมาโก้นะสามารถ KO เอา character ที่มี power 3,000 หรือต่ำกว่าได้นะครับผมสแปนดัมนี่ ก็เป็นตัวที่อยู่ในขอบเขตนะฮะโดนเคลียร์ไป1ใบครับผม ทางฝั่งคุณโอไมกอฟยังเหลือจาบราอยู่ครับผมและเอา1ด้งติดให้กับ leader ฮะตี 6,000 ไปที่แอดมอสครับผม ขอเคาน์เตอร์ 1,000 นะฮะ แต่ทางฝั่งของน้องแบงค์เปิดโด active ไปด้วยฮะแต่จังหวะนี้ขอ 1,000 ให้เป็นวิสต้าไปก่อนนะครับผมไม่ได้ขอการอะไรเยอะนะครับผมขอเป็นใบๆเอานะฮะทางฝั่งของโอไมกอฟฮะแล้วไล่5ครับผมมาเป็นบรูโน่ครับผมแล้วติด1ด้งให้บรูโน่นะครับผมเพราะบรูโน่นี่มีเอฟเฟกต์ ที่ต้องติด1ด้งฮะถึงจะได้รับเกณฑ์การเป็น blocker นะครับผมนอกจากนั้นนะฮะเมื่อถูก KO นะผมก็จะสามารถที่จะเล่น character นะผมที่ติด Type CP นะผมหรือ Cyber Pro เนี่ยที่ cost 4หรือต่ำกว่าจากในหลุมนะผมมาลงในสภาพ rest ได้นั่นเองนะฮะ เอานะครับผม ก็มาดูกันนะเข้าฝั่งของน้องแม็กครับผม ลาตอนนี้เป็น2-4ฮะ แต่ว่าดงนี้ก็เริ่มไปไกลแล้วนะผมไม่แน่ใจว่าทางฝั่งของน้องแม็กนี่จะเล่นเป็นสาย curve เยอะหรือยังไงนะฮะ แต่ตอนนี้บอร์ดของน้องแบงค์นี่ก็ถือว่าบุกได้แรงและน่ากลัวพอสมควรนะฮะ เพราะ stat พื้นฐานนี่ 6,000 หมดเลยฮะติดแค่1ดงนี่ตีออก 7,000 ได้รัวๆเลยฮะสำหรับน้องแบงค์ครับผม และนี่มีการ manage ด้งไว้ด้วยนะฮะ ใน turn ที่ turn นี้เหมือนจะมีอยู่8ด้งนะครับผม แต่ถ้าเลือกเป็น spam board นี่ก็ จะโหดได้เหมือนกันนะต้องมารอดูฮะว่าคุณน้องแบงค์นี่ จะเลือกเล่น way ไหนนะครับผม แต่จังหวะนี้ฮะ เหมือนทำท่าว่าจะติดด้งอยู่ฮะ และ ติดเลยไหมครับผม มาลังเลก่อนนะฮะ แล้วก็ 6,000 ดุ้นๆเลยฮะเลือกที่จะไม่ติดครับผมทางฝั่งของโอ้ my god ครับผมก็ take ไปครับผมตอนนี้ life เป็น2-3แล้วนะฮะ แล้วก็เอามาโก้ตีไป 6,000 นะไม่ยัดด้งนะครับผม ขอ 2,000 นะฮะทางฝั่งโอ้ my god ให้มาเป็นคาลิฟ่าครับผม แล้วก็ leader ตีไปอีก 6,000 นะครับผม เอาละฮะทางฝั่งโอ้ my god ครับผม ถึงกับเช็คหลุมเลยฮะจังหวะนี้มีสิทธิ์นะผมที่จะใช้ blocker อย่างบรูโน่นะผม ให้เช็คหลุมอย่างนี้แล้วบล็อกเลยจริงๆด้วยครับผม แล้วขุดเอาตัว blocker ของ CP9 นะครับผมขึ้นมานอนไว้นะครับผม ก็เป็นตัวของฟุคุโร่นะครับผม และทางฝั่งของน้องแบงค์นะผมได้หนึ่งฮะมาเป็นอีโซนะผมทำการเปิด top 5ใบฮะ หยิบเอาเป็นมาโก้ blocker ของ OP02 ขึ้นมือนะครับผม น่าจะเริ่มหาขารับให้ตัวเองแล้วนะฮะสำหรับทางฝั่งของน้องแบงค์นะผม และลายสี่เป็นเมาโก้นะผมคอสสี่ฮะที่ search ขึ้นมาตะกี้นี้ และผ่านเธอนะเปิดด้งไว้3ใบนะผม โอ้โห ขารับแน่นๆนะผม สำหรับทางฝั่งของน้องแบงค์นะฮะ และทางฝั่งโอเมกอฟฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะติดนงให้กับ leader ฮะตี 6,000 ไปที่แอดมอสนะผม เพราะว่าถ้าตีไปที่ เมาโก้นี่ยังไงเขาทิ้งอีเวนต์เพื่อชุบมาได้นะผมและได้มาเป็นวิสต้านะผม เคาน์เตอร์ 1,000 นะตอนนี้มือมีอยู่9ใบฮะทางฝั่งโอเมกอฟถามมือตะกี้แล้วลงอีโซมาครับผม สำหรับอีโชฮะ เมื่อลงฮะสามารถที่จะสุ่มดิดมือนะครับผม อีกฝ่ายได้2ใบฮะถ้าหากว่าทางฝั่ง อีกฝั่งเนี่ยมีมือ6ใบหรือมากกว่านะครับผม ทางฝั่งโอไมกอฟจังหวะนี้ก็ขอเลือกมือครับผม เลือกเป็นใบที่2กับ3นะครับผม และทิ้งไปฮะเป็นโอทามะกับโจสครับผม โอ้โหเคาน์เตอร์ 2,000 2ใบฮะโอไมกอฟนี่ แม่นเหมือนกันนะครับผมแต่ไม่แน่ใจว่าถูกใจคุณโอไมกอฟไหมฮะ แล้วเอาจาบาฮะตีไปที่แอดมอสรอบหนึ่งฮะ ขอ 2,000 ครับผมดิดเข้าไป2ใบแล้วยังขอ 2,000 อีกฮะ โอ้โห ดุเดือดเลยฮะทางฝั่งของน้องแบงค์ฮะให้มาเป็นโอทามะฮะเคาน์เตอร์ 2,000 ฮะทางฝั่งน้องแบงค์เองก็มีเคาน์เตอร์ 2,000 เยอะพอสมควรเหมือนกัน นะครับผม เข้า turn ทางฝั่งน้องแบงค์ฮะ จังหวะนี้ life เป็น1-3แล้วนะผม ก็โอไมกอฟไม่เลือกตี lead เลยนะเพราะถ้าตี lead ไปเนี่ยทางฝั่งน้องแบงค์นี่น่าจะ take อย่างแน่นอนนะครับผม เพราะว่า life หนึ่งนี้ยังไงก็ต้องขึ้นมืออยู่แล้วนะในท้าย turn นี้ แต่ว่าอาจจะไม่ขึ้นก็ได้นะถ้าทางฝั่งของน้องแบงค์เนี่ย ไล่มาเป็นสายพ่อนะผมแต่ไม่แน่ใจนะว่าทางฝั่งน้องแบงค์นี่เป็นสายที่ใส่เอ็ดเวิร์ดนิวเกต cost 9หรือเปล่านะครับผม ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับผม แต่ว่า ถ้าน้องแบงค์ยังมี ขออภัยฮะถ้าคุณโอ้ไมกอฟยังมีอีโซอย่างนี้ขออภัยฮะอีโชนะครับผม ช่วงนี้ได้ตัวใหม่ๆนี่ลิ้นพันเลยนะ ก็เรียกได้ว่า character ทุกใบก็ดูอันตรายไปหมดนะครับผมมีโอกาสเสี่ยงนะที่จะถูก KO ได้นะครับผม เพราะว่าที่แน่ๆบนมือน่าจะมีคาคุอยู่นะครับผม มา combo ลด cost นะฮะกับอีโชนะครับผม ทางฝั่งน้องแบงค์ตอนนี้ก็ เบเนจโด้งก่อนนะฮะ เริ่มจะเล่น safe ๆนะครับผม โดนดิดมือไป2ใบนี่ก็เจ็บพอสมควรนะครับผม และจ่าย3ครับผมเป็น squad ครับผม ลดเลือกที่จะลด 4,000 ไปที่อิโชครับผมแล้วก็เก็บ life ขึ้นมาเลยครับผมซึ่งจังหวะนี้ไม่มีผลอยู่แล้วครับเพราะยังไงท้าย turn ไม่น่าลงเอ็ดเวิร์ดนิวเกต cost 9แน่นอนฮะ หยิบขึ้นมาก่อนเลยครับผมก็เรียกได้ว่าเลือก way ให้เล่นได้อีกในระดับหนึ่งเลยฮะ แล้วมีส่งว่าอิโชจะถูก KO นะครับผม และไล่มาอีก3ครับผมมันเป็น squad อีกใบฮะ ลดไปอีก 4,000 แล้วลดไป 8,000 แล้วนะผม และลายหนึ่งครับผมเป็นซีเควครับผม KO เอาอิโชทิ้งไป นะครับผม โหโดน squad ลด 4,000 ไป2ครั้งเลยนะฮะ สำหรับอิโชฮะ เรียกได้ว่าได้แค่ลงมาดิดมือเท่านั้นฮะ ตอนนี้คุณโอไมกอมฮะมือเหลือ4ใบฮะ กลางมือให้ดูเลยครับผม แต่น้องแบงค์ฮะให้ แอนวอสตีมาครับ 6,000 ครับผมทางฝั่งโอไมกอมฮะเทครับผม โอ้โหเป็น ท่องน้ำโมน้ำโก้จริงๆฮะ เป็น Shock Wave นะครับผมสามารถ KO เอา character cost 4ได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตัวตั้งหรือตัวนอนนะฮะ แล้วก็ทางฝั่งน้องแบงค์ฮะเลือกที่จะใช้เอฟเฟกต์ของเมาโก้นะฮะทิ้งเป็น stage ฮะชุบเมาโก้กลับมานอนไว้ฮะ แล้ว เอาเมาโก้ cost 5ครับผมตีไป 6,000 นะผม ทางฝั่งโอ้ my god ฮะ คิดก่อนเลยฮะเพราะ turn นี้โดนตีหนักมากฮะ มีเปอร์เซ็นต์ที่ lead จะแรงอีกฮะแล้วโอ้โห ได้ trigger ครับผม เป็นเท้าวายุฮะจั่วการ์ด2ใบครับผม โอ้โห trigger แรงนะใบนี้ฮะแล้ว ได้ leader ฮะตีมาอีก 6,000 ฮะขออีก 2,000 นะผม เอาละฮะคุณโอ้ my god life เหลือแค่1แล้วโอ้โห ให้มา 2,000 ฮะตะกี้นี่แฟลตมาเป็น3ใบฮะเกือบให้มา 7,000 แล้วฮะ แล้วทางฝั่งของน้องแบงค์ฮะเปิดไว้3ด้งครับผม ก็เท่ากับว่า มีโอกาสนะฮะที่จะเป็น Radical Beam ถึง3ใบได้เลยนะครับผมซึ่งการ์ดนี่ 12,000 นี่บวกพลังให้หนวดขาวได้เป็น 18,000 เลยนะต่อให้ all in นี่ถ้ามี Radical Beam 3ใบก็เสียมือแค่3ใบเท่านั้นฮะ ถ้า all in ไปที่ lead นะครับผม ซึ่งดูจากทรงแล้วคุณโอ้ไมกอฟก็น่าจะไม่ปิดใน turn นี้อย่างแน่นอนนะฮะ แต่ว่าบอร์ดทางฝั่งของน้องแบงค์นี่ก็ถือว่า นำพอสมควรเลยฮะ แต่ว่ามือของน้องแบงค์ฮะเหลือแค่4ใบนะฮะถ้าเราสังเกตกันตรงนี้ฮะแล้วไม่มี blocker ด้วยครับผม ทางฝั่งของคุณโอไมกอฟอาจจะเลือกตีเป็น wave ก็ได้นะครับผม ต้องมารอดูกันฮะว่า ด้วยความที่ rob lucci ฮะตี wave ได้ฮะแล้วยัดให้5ดวงฮะตีไป10,000ครับผมพอมือน้อยด้วยผลของอิโชนะฮะที่ได้ดิสไปฮะ คุณโอไมกอฟอาจจะปิดใน turn นี้ได้ก็ได้นะครับผม ตีมา10,000ฮะขอเคาน์เตอร์ทั้งหมด5,000ฮะเพราะหนวดขาวยิง stat 6,000นะครับผม และได้1ฮะเป็น Radical Beam ฮะ10,000นะครับผมแล้วให้มาอีกเคาน์เตอร์1,000นะครับผม โอ้โหจังหวะนี้ฮะ ทางฝั่งของคุณโอไมกอฟฮะเอาจาบาฮะ ตี 7,000 ไปที่เบลโก้นะผม กะเอา KO ฮะเพื่อให้โอริเดอร์ที่ลุกขึ้นมาฟาดต่อหรือเปล่าฮะ เอาละครับผม โอ้โหขอ 3,000 ฮะ แล้วลาย2ฮะเป็นคอสไฟฮะลด 4,000 ไปที่ จาบรานะผม และจ่าย5เป็นคาคุครับผม KO เอาสควอตทิ้งไปครับผม เก็บCP ในหลุม2ใบนะผมและด้วยเอฟเฟกต์ของ leader ฮะ ทิ้งมือ2ใบฮะลุกขึ้นมาตีอีก10,000ฮะแล้วไม่ไหวครับผมผู้ชนะเป็นฝ่ายของโอไมคอฟฮะสามารถปิดใน turn นี้ได้จริงๆด้วยครับผม สำหรับครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดที่ต้องการที่จะติดต่อสั่งซื้อสินค้า card game นะผมก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่ description ด้านล่างของเราได้เลยนะผมก็จะมี partner store แต่ละร้านของเรานะผมก็สามารถที่จะเข้าไปเลือกช็อปได้ตามแต่ความสะดวกของทุกท่านได้เลยนะครับผมและนอกจากนี้ฮะถ้าท่านใดมีปัญหาอยากติดต่อสอบถามนะครับผมหรือว่าอยากสอบถาม decklist ตรงไหนนะฮะก็สามารถที่จะติดตามเข้าที่หน้าเพจ CyberPro OPCG ได้เลยนะครับผมสำหรับครั้งนี้พวกเราขอลาไปก่อนเจอกันหน้ากราบสวัสดีครับผม